FMHT 10501-0 เป็นคัตเตอร์งานหนักรุ่นใหม่ในซีรีส์ Fat Max มาพร้อมปลอกเก็บและใบมีดสำรอง 3 ใบ จะเห็นได้ว่ามันเป็นมีดที่ตัวเกลี้ยงมาก แทบจะไม่มีส่วนยื่นออกมา ไม่เกะกะ ไม่มีคลิปหนีบ แม้แต่ปุ่มสไลด์เก็บใบก็ไม่มี มีแค่ปุ่มหมุนยื่นออกมานิดเดียว ตัวเรือนทำจากอลูมิเนียมทั้งหมด ไม่มีส่วนผสมของยาง เพื่อความทนทานสูงสุด ไม่เปื่อย ไม่ยุ่ย แต่ไม่ต้องกลัวลื่น เพราะมี texturing ตามจุดสำคัญ ตัวมีดถูกออกแบบโดยคำนึงถึงหลักสรีรศาสตร์ทำให้ผู้ใช้จับมีดได้ถนัด ไม่เจ็บมือ ไม่ว่าจะใส่ถุงมือหรือไม่ก็ตาม ใช้ได้ทุกท่า ไม่ว่าจะกดปลายเพื่อเพิ่มการควบคุม กำเต็มด้ามเพื่อเพิ่มแรงกด หรือแม้แต่จับบริเวณปลายมีดสำหรับงานละเอียดก็ทำได้ดั่งใจ เป็นมีดที่เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้มีดบ่อย ตัดทั้งวันไม่ต้องเลื่อนเก็บใบมีดให้เสียเวลา ไม่ต้องกลัวเหยียบมีดเพราะมีปลอกมาให้ ใส่มีดได้แน่นไม่มีหลุด หยิบใช้ได้สะดวก จะเปลี่ยนใบก็ง่าย เก็บใบมีดสำรองได้มากถึง 10 ใบ ใช้ได้ทั้งใบคางหมูและเขาควาย โครงสร้างข้างในแน่นมาก มีแม่เหล็กกันใบตกทั้งบริเวณปลายและที่เก็บ ใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวา มีรูร้อยสายกันตกมาให้ด้วย และที่สำคัญดีไซน์สวยมาก